อ๋อ เออ โอเคก็เรื่องการสวัสดีนะผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ช่องเสี่ยโบ Channel อีกเช่นเคยรถน้องส้มจี๊ดของเสี่ยโป้เลย
เพราะว่าเสี่ยโป้จะเอาไปทำเป็นแคมท่อ1,000 เมตรนะผม
จะไปทำเป็นแคมท่อสเตอร์พัน
ใช่มาดูนี่มินิเหิน เดี๋ยวผมจับไอ้พี่ไอ้
พอแล้ว เยียดยัวนี่มันก็จะเป็นทรงเว้ยเดี๋ยว
เอาออกข้างนอกไหมต้องนอกไหม
เดี๋ยวไปดูข้างนอกเดี๋ยวโพสได้ป่ะ มีน้องว่าถ้าอยากเปิดท้ายต้องถอดอะไรออกบ้างนะครับทุกคน
อ๋อ เออ โอเคก็เรื่องการสวัสดีนะผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ช่องเสี่ยโบ Channel อีกเช่นเคยนะคนวันนี้เราจะมาทำอะไรนะผมเสี่ยยี่
เราก็จะมาระเบิดท้ายนะผมเช่นถอดท้าย
คือเปิดท้ายรถน้องส้มจี๊ดของเสี่ยโป้เลย
เพราะว่าเสี่ยโป้จะเอาไปทำเป็นแคมท่อ1,000 เมตรนะผม
จะไปทำเป็นแคมท่อสเตอร์ 1,000 เมตรวิ่ง
ใช่ 180 จริง
180 G นะทุกคนคือแบบว่า
ใช่ครับ
ถ้าตอนรถตอนนี้มันมีแต่พวกขี้ไคลนะเพราะว่าฝนตก
คันนี้เป็น <laughs> ทะลึ่งเยอะ
อันนี้เป็นลูกเดิมแชมอยู่นะคน
ลูกเยี่ยมแคมกอง
ใส่แชมตั้งแต่ เรายังไม่ได้เกิดนะครับ แบบ
แคม API แคม
สมัยโบราณ
API ครับมาดูนี่มินิเหิน เดี๋ยวผมแคม API คันนี้เป็นเดินหอบเนี่ยผมจะเอาเป็นเดินหอบก็ได้จะเอาเป็นยิงท่อก็ได้ผมเพราะมันมีสองโหมดนะผมก่อน
คุณผม
นี่โหมดหัวฉีด
เอาเลยครับ
เราจะถอดท้าย
คือ เราจะถอดแค่นี้ออกใช่ไหมไม่ต้องถอดไฟท้าย
ใช่
คือเราจะถอดแค่บางโคลนออกแล้วก็ เดี๋ยวเราจะต้องไปดูเฟรมก่อน
เอ้า น็อตหกเหลี่ยมเด้อ
ผมไม่ได้ถอดมันตอนถอดอันนี้เดี๋ยว
ได้ถอดแล้วเนาะได้ถอดนี่ออกบอกว่าอะไรไปเอาเบอร์10มาไปทำมาสั่ง
ครับทุกคน ถ่ายเสียยี่รอเลย
เดี๋ยวผมก็จะเอาไปทำบุรีรัมย์1,000 เมตรขี้ดาวโป้ <laughs> เนี่ยผมก็ทรงก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนก็เสี่ยโบบอกว่าจะไปทำแคมท่อ1,000 เมตรนะผมนี่เดี๋ยวรอเสี่ยโบมาก่อน
ให้ดูทรงก่อนไปดูทรงด้านหน้าแล้วก็ มันจะต่ำสูงยังไงก็เป็นพลังกลาง เอ๊ะทรงได้ไหม ทรงได้ไหมครับน้องๆตากล้องนี่ครับตากล้องแบบ
เงียบเปิดคุณเสียแล้ว
ครับตากล้องคนได้ครับผมใช่ไหมครับตากล้อง
แล้วก็เสียโบ
ใช่ครับ
ปากอีเกีย
<laughs>
อีเกีย
ฝ่ายอีเกียตัวน้อย
นี่ลุยเลย
สปลัด
ลุยเลย
มาเลยมึงหันยัง
ตากล้องขาเวอร์ ขาด
เอ้ยได้ให้กูได้ลงมือจับอ๋อ
เยดู อ๋อคือถอดถังเหรอ
ขอทางนี้เสียทางเดียว
ไปไทยไหมไง
มันต้องได้ถอดถังนะคน
ไปได้ปะ
คุยได้ปะ
ได้ปะ
ดีข้างไงพี่ไง
อีกข้างผู้เฒ่ามัน
อ๋อดีข้าง
ดีพัก
คือมันกลางปีกออกไง คือช่วงนี้มันฝนตกนะครับน้องๆ
พอรถ
แย่ไปด้วยครับ
ก็
ก็ตะก้องขาเบือ
แบบว่า
ขาเบือ
มันจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคน
เออ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจช่วยกับผมด้วยนะคน
เสียโบโคตรทุเรศทุกคน
เราก็ต้องขัดน็อตเบอร์10ออก4ตัวนะครับ
เนี่ย
ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงหรือว่าเสียอี้เดาไม่รู้นะครับทุกคน
บางคันไม่ถอดก็ได้แต่ว่ามันต้องถอดอยู่แล้ว
อ๋อมันต้องถอดใช่ไหมตัวเอง ไม่เอ้ยปกติท้ายมันก็ออกแค่ตรงนี้มันก็ออกแล้วไง
ไม่นะ
พี่เขาถอดมึงพี่โอมึงปัญญาอ่อนที
เฮ้ยก็แม่น
ไปถอดที่ยังเสีย
เอ้า
โอ
น็อตสองตั้วนี้แม่ทุก
อี
ย
เทียมไม่ต้องได้ถอดน็อตสองตัวนี้
โอ้
โอ้ยแบบปัดง่ายเอ้ย
ไง มึงมาโอ้ทุกคนมาดูนี่ไงครับตามปกติคือ
เอาละครับถอดน็อตผิด
มันจะมีน็อตสองตัวมันจะขันไว้เนี่ย
มันมีไง
เออกับมึงบ่มีมึงบ่บอกคุณหรอกครับ
บางคนคือถอดที่จริงมันถอดแค่ไอ้น็อตตรงเนี้ยตรงไฟท้ายอ่ะตัวเองดูอ่ะนี่แต่เสียยี่ไม่รู้เรื่องครับ
ไม่ผมเพราะว่าปกติมันจะมีน็อตนะทุกคนอยู่ใต้นี้
ถอดออกเลยใช่ไหม
ใช่ก็ดี
ตั้งใจมีนะ
ข้างใต้มันไม่มีน็อตนี่
เข้าใกล้
ผีแหลงตานี่
ผีแหลงใต้ผีเป็นคนตายคนไล่นี่ นี่ไงมันก็จะมีน็อตเยอะอยู่ตัวนี้เป็นเบอร์ 10
เอาละเปิดไทย
เบอร์ไหนเบอร์ไหนเบอร์ท้ายไป
เปิดท้ายไม่เอาเขาเรียกระเบิดท้ายแล้วทุกคน
บอ นี่คือระเบิดท้ายแบบจดสุดทดัดจวนนะ
แล้วจบสูตรหลักเทวดาตัวน้อยน้อยเลย ไอ้ข้อทะลึ่งเนี่ยจ่องแดน
ถึงว่าช่างเด้อ
เออ เออมาเลย
มันเราสร้างสายแก้เรามาแล้วทุกคน
นี่
เหลือ4% อ่ะแบตโคตรไว
โอ้ย เออกดพัง
แย่ดอ
หนึ่ง
เอาเร็วเอาเร็วนะ มันไทยแล้วมันไทยแล้วเอา
เอา เอาไหม
โอ้ยโอเคครับทุกคนนี่ทุกคนเราก็ได้ระเบิดท้ายบักโป้แล้วดูดิ เอียดดู นี่มันก็จะเป็นทรงเว้ยเดี๋ยว
เอาออกข้างนอกไหมเบื้องนอกไหม
เดี๋ยวจะให้ดูด้านนอกเดี๋ยวใส่ถังก่อนนะทุกคน
แต่ถ้าอย่างดีมันต้องใส่ถังมีเนียมนะเสียโก้
มาดูข้างหน้าดูข้างหน้า
ทุกคนแต่ว่าที่จริงมันต้องใส่เป็นถังมีเนียมนะทุกคนแต่ว่าเราเป็นถังเดิมอยู่
เพราะว่าเราจะไปวิ่งแค่115 โลเอง
ครับผมเดี๋ยวตัดไปก่อนเดี๋ยวตอนดูเจอตอนตรงที่ประกอบทุกคนไป
โอเคนะครับทุกคนแล้วก็เปิดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผมอีเยโดทรงโคตรได้ป่ะ มีงองว่าถ้าอยากเปิดท้ายต้องถอดอะไรออกบ้างนะครับทุกคนมาดูเสียยี่พามาดู
เนี่ยผมก็ถอดออกประมาณนี้ผมก็ถอดตัวกาบดำมาผมใต้ตรงนี้ออกแล้วก็แต่ว่าคือเราจะดูทรงไปก่อนนะแต่ว่าคือถ้ามันไม่คือยังไงเราจะถอดเฟรมชิ้นนี้ออกด้วยทุกคน
ครับผม แมนเสือ
<laughs> เพราะเราจะถอดให้มันเป็นแบบทรงจริงปั๊บเราก็ตัดบางโคนหน้าออกเป็นเต็มระบบ
ครับ คือโอ้โหโคตรเต็มระบบอะครับระเบิดท้ายแต่ว่
เออคือเสีย
รู้ตัว
ามัน ผมยังไม่ทำเต็มระบบนะเพราะว่ามันต้องถอดเฟรมออกหมด
เลยคือต้องใส่ทั้งถังมีเนียมเนียน
เห็นบอก
เฮ้ยแต่ว่า คือตอนนี้เนาะไม่ใช่มีเนียมอยู่เขาใส่แต่ถังกับพ่อ
แมนเสือ
แล้วห้องอาเทียบแบบฝามันซ่องเชงแล้ว
ครับทุกคน
เทปมาติด
ก็นี่มีชิ้นนี้ที่ระเบิดออกนะครับก็จะประมาณนี้ใครอยากทำก็ไปทำได้แต่ว่าแม่จะด่าไหมก็ไม่รู้นะทุกคนกลับบ้านไป
เออ รถดีๆพ่อแม่ซื้อให้ก็อย่าเอามาทำ
ครับผมเดี๋ยวให้ดูทรงครับเสียยี่ขึ้นแอคหน่อยเร็ว เสือ ก็จะระเบิดไปฉี่ไปอะไรไปเลย
ขี่ไปพันนี้
เดี๋ยวให้แอคก่อนใส่เพลงเลยไอ้กอดข้อนะ
I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my
นี่อะไรวะ เฮ้ยไอ้นี่เด็กเก่า
ให้ทุกคนก็คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรกับ
อีเด็กเก่า
น้องส้มจี๊ดก็ คอมเมนต์มาได้นะคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยคนไป
จุกู